สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นยกทรงมือสองนะคะ จะเป็นงานไต้หวันปนกับญี่ปุ่นนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นงานไต้หวันนะคะ สวยๆเลยค่ะ อันนี้เป็นงานเกรดเกรดรองนะคะ เกรด บี นะคะ แต่งานสวยมากนะคะคุณลูกค้า ถ้าใครชอบแบบงานสไตล์แบบนี้นะคะ ด้านหลังใหญ่ๆตะขอเยอะๆนะคะ มีฟองไม่มีฟองก็มีนะคะ สั่งได้ค่ะ อย่างนี้เป็นงานเกรดเกรดรองลงมานะคะ สวยสะอาดค่ะคุณลูกค้าบอกเลย คือเอาไปก็ไปขายได้เลย คืองานสวยสะอาดจริง อ่าเดี๋ยว อันนี้มี อันนี้ อันนี้คือมีฟองค่ะ เราจะทำมามัดละสิบ สิบตัว แกะแบบมีฟองให้ดูก่อนนะคะ แล้วเราประมาณนี้นะคะ เอาไปทำราคาได้ค่ะ ขาย นี่ขี้เลขี้เลก็ขายห้าสิบบาทก็ยังได้เลย ตัวไหนสวยๆก็เอาไปคัดเอานะ อันนี้ก็จะเป็นงานแบบลูกไม้ไม่มีฟอง ก็จะเป็นคละไซส์กันนะคะ อืม อืมค่ะ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กคละกันไปนะคะ อืม ค่ะ แกะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นงานเกรดรองนะคะ มันก็จะขาดไซส์กันไป ใหญ่เล็กเนาะปนกันไป แต่ถ้าจะเอาแต่ใหญ่ๆอย่างเดียว อ่าไม่มีให้เลือกนะคะ จะเป็นงานขาไซส์ สวยๆ นี่อ่ะ อันนี้ก็ยังวาโก้เลยเห็นไหมคะ ปนมาเป็นกันปนกันไปนะคะ แบนมั่งไม่แบนมั่งปนกันไปนะคะ สวยค่ะลูกค้า โอเค นี่อ่ะเอาแกะอันนี้ให้ดูกัน อืมค่ะ อืม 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 อ่ะ โอเคค่ะ ใครสนใจทักมานะคะ